สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> พบกับครัวบ้านนิชานันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผัดคะน้ามะระขี้นกกับไข่ค่ะ มาดูค่ะ ผัดอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ มาดูค่ะ ง่ายๆนะคะ กับข้าวบ้านเราง่ายๆ ในกระทะของเราก็จะเป็นน้ำมันนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ผัดร้อนๆค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมก่อนค่ะ กระเทียมนะคะ หอมๆ กินกระเทียมเยอะๆดีนะคะ ลดความดันค่ะ <laughs> บำรุงร่างกายค่ะ ด้วยกระเทียมหอมๆนะคะ กระเทียมหอมๆ อร่อยนะคะ ลองทำผัดใหม่ๆ เอ่อกระเทียมนี้ก็ไม่ต้องสับหยาบสับละเอียดมากนักนะคะ หยาบๆ กินเป็นรุ่นๆนะคะ อร่อยค่ะ นี่คือเทคนิคการทำนะคะ <laughs> นะคะ ดูนะคะ ง่ายๆค่ะ แต่แล้วก็มีเทคนิคการทำว่าทำอย่างไร การผัดของเราจะอร่อยค่ะ กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่เอาผักที่สุกยากๆก่อนค่ะ มะระขี้นกค่ะ สองใบค่ะ ไอ้สองลูกค่ะ นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ไฟแรงหน่อยนะคะ ตามด้วยคะน้าสองต้นค่ะ วันนี้คะน้าก็มาจากสวนกระทุ่มแบนนะคะ ข้างบ้านเขาเอานำมาให้ค่ะ เขาปลูกเองนะคะ เป็นคะน้าที่ปลอดสารนะคะ เอาทัพพีมาช่วยหน่อยค่ะ เอาละค่ะ คะน้าปลอดสารค่ะ อร่อยค่ะ สดใหม่ค่ะ นะคะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ คุณผู้ชม ผักหรือว่าอุปกรณ์ที่นำมาทำนะ เราจะต้องสดใหม่นะคะ เอาละค่ะ ให้เขาดิให้เขาน่วมหน่อย ให้ผักน่วม ระหว่างนี้เราอาจจะพรมน้ำนิดหน่อยก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ต้องยืนแล้วค่ะ น้ำปลานะคะ สักสองช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณ วันนี้เราเลือกน้ำปลาตาหอยนางรมนะคะ นี่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซีอิ๊วค่ะ ฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้รสของเรากลมกล่อมนะคะ จากนั้นเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เคี่ยผักไปข้างๆค่ะ พร้อมที่จะใส่ไข่ค่ะ วันนี้ไข่หนึ่งฟองนะคะ เราเลือกไข่ไก่มานะคะ เทลงไปค่ะ นะคะ ให้ไข่เขาอยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็เอา เอาผักกบค่ะ นะคะ ผักกบลงไป ไฟแรงหน่อยนะคะ ไฟแรงหน่อยนะคะ กลับค่ะ นะคะ ให้ผัก ให้ไข่คลุกเคล้ากับผักนะคะ จะได้อร่อยอร่อย กบไปก่อนนะคะ กินผักนี่นะไม่ต้องกินหยอดนะคะคุณผู้ชม กินหยอด หมายความว่าทำพริกน้ำปลานะคะแล้วก็เวลากินแล้วหยอดนะคะอร่อยแล้วก็กินกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกอะไรก็ได้น้ำพริกปลาทูน้ำพริกอ่า น้ำพริกอะไรน้ำพริกกะปิได้หมดเลยค่ะนะคะเผ็ดๆค่ะ หอมๆค่ะกินผักเยอะๆนะคะดีค่ะสบายท้องนะคะ เอาละค่ะแล้วก็ผัด ผัดให้ไข่สุกนะคะ ให้ไข่สุกสักนิดไม่ต้องน้ำเยอะนะคะนี่น้ำผักออกมาแล้วค่ะแล้วก็ไม่ต้องเยอะค่ะ นะคะ ไข่ก็คลุกเคล้ากันไปค่ะนะคะ จากนั้นวันนี้เราจะโรยเขาเรียกว่ากุ้งแห้งค่ะ โรยกุ้งแห้งใส่ไปนะคะกุ้งแห้งดีไหมคะดีค่ะ กุ้งแห้งป่นค่ะสักสองช้อนนะคะกุ้งแห้งนี้ก็มาจากเพชรบุรีนะคะทะเลค่ะ ทะเลน้ำเค็มค่ะนะคะ กุ้งแห้งก็ดีนะคะ ดีมากเลยคลุกเคล้าค่ะ จากนั้นดับไฟค่ะ นะคะก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะลองทำดูนะคะสูตรนี้มีเฉพาะบ้านเราค่ะ <laughs> อุปกรณ์มาจากหลายที่นะคะหลายจังหวัดกระทุ่มแบนกระทุ่มแบนอยู่ไหนคะ สมุทรสาครค่ะเพชรบุรีค่ะนะคะ วันนี้ไข่ก็มาจากเพชรบุรีนะคะเพราะว่าเป็นไข่ที่ก็เรียกว่าไข่บ้านค่ะ นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะโชว์ทั้งกระทะค่ะ <laughs> อันนี้มันต้องยืนถึงจะดีนะคะ อ่าละค่ะโชว์ทั้งกระทะ โชว์ค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะวันนี้เสิร์ฟทั้งกระทะเลยค่ะ อ่าดูนะคะไข่ของเรานะคะพร้อมทั้งโรยโรยอะไรคะโรยกุ้งแห้งลงไปค่ะ สวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะครั้งต่อไปนะคะเดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะหอมๆค่ะ โชว์ค่ะโชว์อีกครั้งหนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสาม โอเคค่ะสวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะครั้งต่อไปอย่าลืมไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ